สวัสดีค่ะ หลายคนชอบกินส้มโอใช่ไหมคะ และหลายคนเคยเจอปัญหานี้แล้วไม่ซื้อส้มโอถูกไหมคะ ปัญหาอะไร ก็คือการปอกส้มโอนั่นเองค่ะ วันนี้น้องมีเทคนิคการปอกส้มโอมาให้ดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะเริ่มตัดส้มโอตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็กรีดด้านข้างลูกนะคะ พอครบแล้วนะคะ เราก็แกะตามรอยฉีกได้เลยนะคะ อย่างนี้ ง่ายมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ส้มโอที่เราปอก ที่เรากรีดเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ จะเอาเนื้อให้ดูค่ะ <laughs> สักครู่นะคะ แกะแล้ว นี่นะคะ เป็นเทคนิควิธีง่ายๆนะคะ ที่ผู้หญิงบอบบางก็ทำได้นะคะ เพราะว่าเป็นวิธีที่ไม่ยากนะคะ นี่เลย แล้วเราก็แกะใส่จาน วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ